อาจารย์คะอยากรู้ค่ะว่าเวลาเราลงทุนอสังหาเนี่ยเรื่องของที่ดินเราจะซื้อแปลงใหญ่มาซอยแปลงแล้วขายกับซื้อแปลงเล็กมารวมแปลงอันไหนทำกำไรมากกว่ากันคะอาจารย์
ความจริงมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วขึ้นอยู่กับทำเลด้วยครับบางทำเลเนี่ยการรวมแปลงก็ทำให้เกิด make money ได้มากแต่บางทำเลเนี่ยนะครับการซอยย่อยเป็นแปลงย่อยๆเนี่ยเป็นกลยุทธ์พื้นฐานในการที่ทำให้ขายง่ายอยู่แล้วแต่การรวมแปลงเนี่ยเป็นในบางกรณีแค่นั้นนะครับที่จะทำให้ได้มูลค่ามากขึ้นครับ
ก็ใครเชี่ยวชาญแบบไหน
ครับขึ้นอยู่กับเชี่ยวชาญแบบไหนแล้วขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ก็ไปลองทำดู ทำเล สถาน
นะครับครับ
การณ์ด้วยค่ะก็ไปลองดูแล้วถ้าเกิดใครนะคะอยากเรียนรู้เรื่องของการลงทุนอสังหา flip ที่ดินมาเจอกันได้ที่หลักสูตรโค้ชเซียนที่ดินกับอาจารย์อนุชานะคะ
ครับ ครับด้วยความยินดีครับ
คลิปที่2
จะได้ข้อมูล add ไลน์มาได้เลยค่ะ @fda-academy ค่ะ ทุกหลักสูตรของเรานะคะ การันตีความรู้สอนโดยตัวจริงกูรูอสังหาระดับประเทศค่ะ